อันยัง
ยัง
ดีๆ
ไม่เปิดคลิปละ
มึงต่อยกูไม่ได้คลิปที่แล้วนะไอ้เหี้ยอัดก่อนที่จะบอกเนี่ยสัญญาณก็มีพูดว่าสวัสดีครับนี่ก็อยู่กับเดอะเฟิร์สนะครับ
สัญญาณเสีย
จะต่อยมึงให้วันนี้ก็อยู่ใน เล่นไปเรื่อยเจอกันระหว่างโกพาลินกับคางิโร่วีนะครับติดซ่ามากก็หลัง
ยากุซ่า
ซ่ามากก็มาดิวะเป็น2ใบครับ
เก็บสอง
สกูเกตมึงใส่เกสาวไหมเนี่ย
กูใส่ทั้ง9ใบกูบอกแล้วคนอื่นเล่นไม่ได้
เอาอย่างอาถรรพ์เด็กกันมาอีกแล้วเด็กคนอื่นเด็กเรามันไม่ให้เล่น อาถรรพ์น่าแปลกมากเลยไม่ใช่เจ้าของเด็กเล่นไม่ได้
ยาฮู ขี้คู่คู่ขี้
คู่ครับคู่ผิดคู่ผิด คนนี้ฮอยแม่นมากเลยอ่ะ
เซต อัพเลยจ้ะ
Stand up Vanguard
เราจะเสียเพิ่มคือคริส
อะไรวะเนี่ยวิสัทโซเชียลอันดูเรื่องเทิร์นจั่วครับไลท์
คริสคริส
เรื่องความที่แม่งไม่เคยพูดชื่อกันโคตรขัดเลย
และไกอัพไลท์จั่วผ่านเลยครับไม่รู้ชื่อแต่ไม่รู้ชื่อตัวเรื่องไงเข้าใจปะ
ไลท์การเด็ดจั่วไอแต่คือ
ง่ายเข้าเลย
เช็ค
แดมครับเป็นดอทิกเกอร์จั่วหนึ่งครับเริ่มเทิร์นจั่วหนึ่งครับ
ไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่ขึ้น อ่ะไลท์เบอร์เซอร์ดากอนครับสกิลเมื่อลงครับมาโซลงช่องแวนจั่วหนึ่ง เล่นไม่ได้ดีทายอ๋อจะร้องไห้หมื่นแวนครับ ไม่มี ผ่านแล้วผ่านเลย
เอเซล
อาการพอกันเลยทั้งคู่เนี่ย
ลันเดอร์เอเซล คอสกิลโซบัส รีไท
เขาใส่แล้วอ่ะเขาใส่กูแล้ว
เอเซล
ไม่ปิด โอ้กูไปดูด้วยไม่ปิดเลยโอ้ไม่ปิด ไปเซลลงแล้ว
เอ็กเซลเฮ้ยเอา
ไปคาราบาลหนึ่ง เอาหรือเปล่าล่ะกิฟน่ะ
เอเซลตีสกิลของเอเซล
เมื่อตีคอการ์ดหนึ่งใบจากบนมือ
ลาก
ไม่ขอเลยวะ
เรื่องของมึง
เอา
ลากขึ้นโซบะจั่ว
อ้าวงงเป็นไก่ตาแตก
แวนตีรับเลยครับรับเลย
เช็คแดมในเกรด3
เช็คโดกระต่าย
เคลียร์คีย์พลังไหม
เท่า
ไม่เข้ามีครับให้ได้ไงเดินจะบวก3,000
ไม่เข้า 17
เมื่อกี้จั่ว
ชัวร์
ใช่จั่ว
แอซิดมาไล่3ไม่ได้ มาไล่4ไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้
ไหลได้ก็บ้าเลย
มันไล่ข้ามเกตไม่ได้
แย่ย้อย โอ้ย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 ไม่เจอ ประเด็นคือมันไม่เจอ
งั้นก็ยืนต่อไป
งั้นก็ยืนต่อไป อ่ะสิ่งดวงคอโมคอมาโซพี่ยิง เอโมเห็นคนดีไทยไงดีไทยไงแดมจั่ว
No
แปด
เข้า
ฮิวพลังครับฮิวได้พลังข้าง
ดอพลังแวน
เฮ้ยเบอร์เซิร์ฟตีเข้า 23,000ใช่ปะเบอร์เซิร์ฟบอกว่า
ใช่
ใช่ใช่
ตี 13
อ่ะครับยังตี3 23,000ครับ
กาโต
ผ่านเลยครับ
เข้าถึงรอ
แม่ย้อย
ไลท์เลเวนเฮ เอ็กเซล
แล้วว่าจะโกรธความหนึ่งโดดแล้วเสือบาสหนึ่ง
เอาละ ลุ้นอยู่ว่าจะบาสหนึ่งไหม
วาดทองเหนียวเลยนะ
อารมณ์แบบกวนๆนะ
โอ้ยรู้สึกว่าที่เกียจไรครับเขาดบายครับผมรวย
ท่าเท่อะ
เอาแบบเท่ๆอะ
คอริเวียสกิลของริเวียข้อหนึ่งบาส
ใจเย็นพี่ใจเย็นลงกันได้
ท็อปสาม
เบาพี่เบา
เลือกดูสิ
ทิกเกอร์สินะ
เรียกฉันสิ
เลือกสิ เลือกดีๆนะ
ทิกเกอร์ยังไงล่ะ
เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะบอกตรง เป็นผมเอาสีแดงแล้ว
คิ เอาจริงเหรอ
ริเวียบวก3,000
คอมานี่ก็ได้นะ
หลงกู
ได้หมดบอร์ดบอร์ด
เออขอมานี่ดีกว่า
เมื่อไหร่
ไม่
ตัวเกียร์หนึ่งมันจะขึ้นไอ้ตัวนั้นน่ะกูจะเก็บเอาหลอดอันนี้ มาลงลากมือ
มึงลอง5แดมดูมันจะขึ้นยังมึง
บวกสาม
พี่เป็นโซบาเหรอ
ประมาณหรอ
พี่ไงดำ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บอกแล้วให้คอมานี่
มันเล่นไม่ได้ เออได้แฮตีกี่ของเราเป็นแฮความหนึ่ง ที่ทางเข้าขา
ไม่ขาดเข้าเลยเข้าเลย
โอ้บอด
โอ้โหเกียร์สามกูอยู่ไหนวะ
ความหนึ่ง จะเข้าโซ จั่ว ล่า ลงมา สกิลของวันเดอร์เอเซล่า โซบาสหงาย บวกสาม14ตีข้าง
เอาไปเถอะ
ตีแวน
ไม่กล้าโอ้
แวน
โอ้แม่เจส
ไม่ต้องเล่น
วอลอดไอซิดไอ้เหี้ย วันเดอร์ฟอร์ ไอ้วันเดอร์ฟอร์ก็วันเดอร์ฟอร์ไอ้
เดี๋ยวโม่ไป
เนี่ยดูเองดูมีอะไรบ้างมือมีอะไรบ้างวะ
เอาเอลโมออกเท่ากับชีวิตหาใหม่
เอาไปเลยเอาแก๊สไปเลย
อ๋อพูดต่อไปไหนแล้ว เอาอยู่นี่
เมื่อลงฟอร์ดแวน
ดีท้ายแล้ว
ยิง
ไม่ยิงนี่อ่ะ
มีค่าแล้วการเทคเมื่อลงอ่ะ
ยิงนี่ดิ
นี่
ยิงนี่
ไม่ชอบวีเวียน เดี๋ยวเผาทิ้ง
เกลียดน้องทำไม
เย็ดไม่ใช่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  วาตีแวนเลย
ความบอก
ไม่ความ3-1
เข้าเลยเข้าเลย
รอพลังแวน ไม่ได้ใช้ได้สองใบ
ไม่มี
ผ่านเลยพี่ผ่าน
อ้อเทิร์นจั่ว ว้าว
ว้าว ว้าว
ว้าว คอ
เอาแล้วเอาแล้วใส่สุดเนี่ยคนนี้ใส่สุด
เลเวนแฮร์ตีสกิลของเลเวนแฮร์เหมือนเดิมความหนึ่งบวก15,000บวก1คีทางห้ามกัน
เท่าไหร่พี่
เป็น35,000
ขอสองไลน์ครับ53,000
เช็คโตไม่มีเช็คโตไม่มี
โอ้ยตัวไงแดงมันเยอะแท้เด็กเนี้ยโซเหลือใบเดียวนี่ได้ข่าว
สกิลความหนึ่งเข้าโซจั่ว เล่นอะไรอยู่วะ เล่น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 ไอ้กาย บาสหงาย17แวน
ทิกเกอร์หนึ่งอยู่ทุกเลนคีพลัง
ฮะ
จัว มือเชี่ยครับเนี่ยไปครับพอ ดีครับสอง อ่ะมาหนึ่งกดสองมาหนึ่งสองขีด เอ้าไม่เอาแดงแบบพี่
ไม่เอา
อุ้ยว่าหลอดอุ้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้ที่มึงขอเมื่อกี้มันมาหมดแล้วนะ
18,000แวนครับ
2-1เว้ย
2-1ไร
เอลโม่บวก3
บวกได้ไงเรียกาสี่ใบ
เอลโม่มันบูทบวก3
อ๋อ โทษครับ เฮ้ยไม่พอใจแล้ว
คิดมีอะไรวะคิด
ไม่ฮิตมีแดม
มีจัง
ฮิตมีหาของ
หาโนเวล
เออใช่ไหมคิดพลัง
หมดแล้วเหรอ
ข้อเทิร์นจั่ว
หาโนเวลเลย
หาไปเถอะ
ได้เดี๋ยวกัน
ขอโทษ
คอบอกมาเยอะพี่ผมจะไล่ไปทีเดียวเลย
ได้เหรอ
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งมา
ไม่จริง
โอเคเยี่ยม รวม
ไม่ต้องไปโชว์ซ้ำก็ได้ว่ามี
รู้ว่ามีแต่ไม่ต้องการเลย ขอทับด้วยโอ้ยโหดมากเลย
ค่าเด็กกูเลยวะ
100
200
เดี๋ยวอยู่ทิ้งมือจำไร ใช่ไหม
แต่บูได้ตายให้รอบเดียวเลย
กะฆ่ากันแล้วอ่ะ
ข้อหนึ่งกาเลบวกหมื่น
กะฆ่ากันแล้วอ่ะ
ใช่สิสายสัมพันธ์ของเรามันไม่จำเป็นเพราะฉะนั้น
ใช่สิใช่สิ
ห้ามเซนติเนลการ์ด
แต่ห้องเราไม่จำเป็นนี่ใช่สิ อุ้ยไม่ใช่นี่
แวนไปเลยความหนึ่ง45,000
เท่าไหร่พี่ 48 1ได้
อือฮึ
2ได้
ไม่มี ไม่มี
โอ้โหหนึ่งไดก็พอแล้ว
มึงลองมาเหยียบ5แดมดูไหมล่ะ
17 แวน
เคยโดนอยู่ประจำ
หมื่น
14แวน
พีจี พีจี
19แวน
ตัว ไป
เอาอะ
ลงไปเลย
มึงก็โต้กาฟี่
ไป
มาทางไหน
โซบาสไปซะ ทิกเกอร์มีผลบวก20,000บวก1บวก20,000ลบได้ที่ทายจั่วไงแดมคอ ตีพี่
เท่าไหร่
กูจะคอจริงเหรอ คิดก่อน ไม่คอตีสดเลย
เท่าไหร่
เป็น
32,000 42,000 52,000 55,000
52,000 55,000 55,000ทีเดียว
เข้า
ไม่มีไม่ชี้วะไม่ชี้วะ
รอ เอาเทิร์นจั่ว
ไม่ชี้วะ
เมื่อเหลือกี่
สี่
ไปต้องเดิน
มันไฟนอนนานแล้วล่ะ ดูดิ
เอาให้ยับ
A3 ไม่ขึ้นอ่ะ จะทำไง
ไม่เป็นไรหรอก
ไปสิ
ไม่เป็นไร
อาจจะเช็ค double heal อะไรอย่างเงี้ย
ฮิวออกมา3ใบแล้ว double heal มือสิ เนี่ย
หิวใจ
ยาใจคนจนนะ
แต่เป็นแฮร์ตีข้อมหนึ่ง
เขาไม่สนแล้วด้วย
เข้าเลย
พอเถอะหน้าบวกหมื่น
ไอเด็กนี่มันเอาอีกแล้วไอเด็กนี่มันเอาอีกแล้ว
มันก็เอาตั้งแต่3-4 ปีก่อนแล้ว
ไม่คือแต่ก่อนมันยังเล่นได้ไงนี่คือไม่ให้เล่นเลย3ไม่ขึ้นอ่ะขนาดจู่ยังไม่ขึ้นเลยดูดิ
มึงไม่ต้องเล่น
อยู่ห่างเลยนะ เกียร์ทีละ
11
อ่ะไปพักผ่อนกับวอลลอดได้อีกตาหนึ่งนะเล่นไหม ต่อพี่ได้อีกตาหนึ่ง
สับเด้งไหม เอาโกไปเล่นไหม
ได้ ได้นะผมไม่อะไรอยู่แล้ว
นี่บอกว่าสับทีจะทบคืนทั้งต้นทั้งดอกเลย
ผมใส่ทีเดียวนะ
เอาคืนทั้งต้นทั้งดอก
ใส่สุดผมใส่สุดผมบอกเลยผมใส่สุด
สุดไม่สุดไม่รู้เตรียมปลาแล้วอ่ะ
สุดไม่สุดไม่รู้แต่ผมใส่แล้วบอกเลย
ไม่นะ
ไม่นะ ใครก็ทุบแล้ววะ อย่าก็เดินเข้าไปทุบซะ
เขาขวาสปาทอง ปิดประตูเดินไม่ทันเลย
วิ่งดิ วิ่งดิอยู่ทำไม
ให้มึงอยู่นอกบ้านไป
วิ่งดี
เอ๋วิ่งเอ๋เอ๋วิ่งวิ่งไปดิ ไม่วิ่งดิแปลกไอ้ตำรวจว่า
เกมที่2นะฮะ
นะค่ะ
นะครับนะครับ
พ่อขุนรามถือศิลาจารึกมาแล้วนะ
พ่อขุนรามไม่ถูกจริตของคุณ
นะครับ
พ่อขุนรามต้องการสอนไทยแก่ท่าน เฮ้ยเจ้า เฮือทิกเกอร์6ใบแม่งอ๋อ
เก็บสอง
โอ้หลอดอยู่ไหนวะ โอ้หลอดอยู่ไหนวะ
อยากดูมือจังเลย
อ่ะดูมือ เอามึงอยากดูมืออ่ะ
กูขอสาบแช่งมึงให้ไม่ขึ้นเลย
เกินคือมีแค่เด็ก9ใบถ้ามึงจะไม่ขึ้นเลยก็คือมึงขายเด็กทิ้งเถอะ
ขายไม่ได้เด็กกู้
กูจะขายกูจะโพสต์ขายกลุ่มเลยไม่รู้มึงอยู่
เจอกันกลุ่มซื้อขาย
เจอกลุ่มซื้อขายเด็กเปรต
ทำไมอารมณ์เหมือนคนเล่นเกียร์ตอนนั้นเลยวะพี่พีกู
อะไรเกียร์สามแค่ไม่กี่อะไรเองทูพี่
คู่พี่ คีย์ด้วย ให้แดมดีไหมเนี่ย
หมายถึงเลยเป็นขี้
รู้อยู่นี่ จุดจั่ว อ๋อ
คือเฮียแกไปขึ้นสาม
ไลท์นูเวลดากอนไลท์จั่วตี
ไม่เอา
ไม่ให้อยู่แล้ว
มันไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
กักแดมตัวเองเฉยเลย
จำไรจำไรจำไรจำ
ไม่ได้
เขาจำไม่จำว่ะ
ต้องขอ
แค่อะไรสดมึงก็ตายแล้ว
เอาไม่โซบาเหรอพี่
ต้องขอหยอกตาไหมฮะ
ฮะ
อ๋อขอด้วยความสามารถ ขอโทษ
ไม่ความสามารถหรอถ้านี้คอลงมา
ตอนนี้บอก3,000
ไม่บวก
หลงกุ๊ก ติ๊ก
เข้าเลย ดอพลัง
เข้าบอก
ยืน18,000
19
5,000จั่ว ในที่สุดมึงก็มาไอเด็กเป็ดมาโซพี่
ยิง
น่ะ
ไม่ยิงหลังเหรอ
ไม่ยิงปล่อยมันไป
ทำไม
ทำบุญทำทาน
อ่ะ
เข้า
18,000ไม่มี
ไม่มี
คิดสกิล
ฮะ
คิดหาของ
ไม่ คุยอะไรเลยเป็นเหตุ
เอา
เอา
เฮ้ยตัวนี้ดิ เอา ตัวนี้มาไงครับ
เอาพร้อมกันเลย
แวน
เข้าเลยครับเข้าเลยพี่
มันไม่มาดอ
กลับตัวไม่ได้เอา
หนึ่งแดมครับไม่มี เป็นจั่วครับ เอาละ จงแผดเผาด้วยสิ่งด้วยไฟนรกโอเวอร์ลอดลงมาแล้ว
โคตรเบี้ยว หมายถึงคำพูดมึงอะ
ก็มาดิวะ โคโม่พี่ อ่ะ23คิดสกิล ไม่มี หมื่น21,000คิดสกิล
เอาไป
เดี๋ยวป่าวะ
ประเด็นคือเช็คบอร์ดมา2 รอบแล้ว
ประเด็นคือหมดพรแล้วไง ใช่ปะ หมดแล้วนี่หมดแล้วหมดแล้ว
ได้หมดเลย
เอามาสับกันนี่
เรื่องของกู
ก็มาดิครับ
เล่นอะไรต่อดี
เอาการ์ดใช่ไหมพี่คอช่วงนี้ แล้วก็ไล่ตี
เอเซลแวน
<laughs> เขาไม่คุยกูเลย เขาไม่คุยกูเลยครับ
คุยทำไม
โซบาหนึ่ง จั่ว
ไม่จั่ว
เรื่องของกู
เข้าเลยพี่เข้าเลยได้เข้าได้เข้า
รอพลังแรง ไม่มี
หนึ่งแดมครับพี่ไม่มี
ข้าง
เอาปล่อยเลย แล้วจั่วครับ
เอา
เอา พอเมื่อลงพี่บาโซ ยิงตัวหลัง
ไม่ยิงตัวหน้าล่ะ
พี่ทาย
<laughs>
เพื่อกวนตีนนะพี่ พอครับพี่คอไก่อ่ะ
ไม่ขอ
แวนตีพี่3 2 2 3กิฟลุก
พีจี เฮ้ย
เฮ้ย ตอนนี้22,000ตอนนี้2ไน
อะไรนะ ขอสั่งเลย จิ้มแวนเลย มั่นใจก็จิ้มแวน
มึงศรัทธาจริงมึงศรัทธาจริงเหรอ
ออกข้างออกข้าง ไอ้เหี้ย
<laughs> บอกแล้วให้จิ้มแวน
อ่ะ โคตรแรง
ปล่อยแม่ง
มันลุกไม่ได้ก็ปล่อยไปดิ
ดูในมือดิ ทิกเกอร์
เลยเป็นแฮ
ศรัทธา ศรัทธาที่แตกสลาย
ฮิวกี่ใบแล้ววะเนี่ย เราเชื่อเด็กจริงๆ
เอ้ากูบอกแล้วอย่าศรัทธาในโอ๊ตหรอก
สกิลเวลข้อหนึ่ง
ไม่ให้ครับ
เรื่องของกู บ้านหนึ่ง
กูว่าพีพีก็ไม่ได้กวนตีนอะไรนะวันนี้หาเรื่องให้โดนด่า
ไม่โดนด่านอนไม่หลับวันเนี้ย
โอเค
เชีย
บวกรีเวลบวกสาม
เป็นล้านหนึ่ง
ชายชา ชายชาตรีไม่พูดเยอะ35,000
ชายชาตรีไม่พูดเยอะ
35,000 ครับ
อ่ะพี่ชี้ตายเข้ามาเลย
<laughs> ชายชาตรีไม่พูดเยอะ
ไม่มีหรอกพี่อ่ะ
เล่นอยู่ในวาก็ได้มา
ความหนึ่ง ยัสโซจั่ว
รอขึ้นมานานขึ้นเลยขึ้นแล้ว
ไม่ถึงการขึ้นเหรออารมณ์เนี่ยขึ้นเลยจะต่อยกับการแล้วเนี่ย
โซ ออโต้
มึงอย่าต่อยนะ
ก็ตัดบวก2,000
เวย
17ข้าง
ปล่อยครับ
แวน
เยอะนะ
22
เยอะนะเยอะนะ
ลืมว่าเขาติด
ก็บอกอยู่ว่าลิขสิทธิ์มันแรง
20,000แวน
มึงนี่จะหาเรื่องให้กูโดนให้โดนกูด่าได้ตลอดเนาะ
ไม่เมื่อกี้มันบอกว่าหอยยา
ไห่ยะ
ไฮ้ยะ
ตอนลงแรงก็นั่งอารมณ์ดีกัน3 คนนะทำไมวันนี้มันมีเครียดมา1 คนวะ
แม่ง แล้วเนื้อกับไส้กรอกปะ
ใช่
จะได้แสดง กองกลางกับกษัตริย์
ไม่อะไรเนาะ
ไม่อะไรพี่ไม่อะไรอ่ะ ตีสองไม่นะโซบะก่อนไหมโซบะโซบะไม่บอกว่าตี นี่ก็พีจีแล้วล่ะกินลุก
เล่นอะไรดี
จะตายห่าแล้วเนี่ย ฝากข้าง ตีเวง ผ่านเลยพี่
ก็ทันจั่ว
กลัวเหรอ
จะเป็นแฮ
ไม่ได้เป็นแฮกแย่ทำไมเราไลฟ์เก่งจังอะ เราไลฟ์ไม่สนโลกเลยอะไม่นะ
สน สกิลโซบัส ของกรันโนจั่ว
เบาๆพี่สี่เซแล้วเบาๆ
คอ
เบาพี่เบา
กาเลตกี่ใบวะ
พี่ผมรู้พี่ใจดี
ไม่ สาม สี่อ้าวเฮียกาเลตหมด
ใจเย็น
อุ้ย บวก3,000แวนหดเลย ความหนึ่ง25,000
327ป่ะพี่
ฮะ
สองตีเท่าไหร่
มันบวก15,000
ไป27,000มาพี่
27,000ทีละข้างกัน
สอง ครับพี่เอาของเป็น33,000เนาะตอนนี้หนึ่งได้33,000 48,000สองได้พี่ ฉันนั้นแต่ละตัวตีโคตรแรงเลย
17แวน
เอาแจกจ่ายทรัพยากรมามือ
13 12แวน
ตี13
ตีแวน
ฮะ
เอ้ย12ตีข้าง
เอาไป
19แวน
หมดเยอะจังวะ
17แวน
เฮ้ยขอเป็นเศษเลยเฮ้ย พี่มือเท่าไหร่
ฮะ
ตอนนี้มือเท่าไหร่
มือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พีจี
22แวน
20,000เหรอพีจีไปเลยเหรอไม่20,000
ฮะ
ชัวร์โอเค มาทีน้ำตกหมู
ดีไทย ดีไทยน้องอย่างเงี้ย
จั่ว พอ พอไม่พอ ตีข้าง ตีมันบอกว่า3ใบเนาะที่มี3ใบ15แวน
15 17
แวนตีพี่เมื่อตีโซบะไม่ครับไม่เข้าโซพี่ บวกหมื่น บวกหมื่นบวกคิจะเป็น43,000 51,000 2 คี5ซิเตเนียม
อะไรเท่าไหร่นะ
51,000ห้ามเซนติเนียล
30,000 40,000อ้าวเชี่ยแล้วไม่พอ
ไม่ได้ก็ปล่อย <laughs> ไม่ได้ก็ปล่อย
หนึ่งมาคิดกัน
51 เอง
ขาด 5,000นะ
51เองพี่
มันเนี่ยมันแค่เท่าไหร่เอง อ่ะ30,000
ไปได้42,000
42,000 50,000 57,000
57,000ได้เดียว
ขอได้เยอะ ไม่งั้นก็เข้า
แม่ยอทิกเกอร์อยู่ไหนวะ
ก็เทิร์นจั่ว มือ ไม่มือเหลือเท่าไหร่
1 2 3 4 5 6ใบพี่ ต่อบูทด้วย
ฟาดแม่งความหนึ่งที่ตักห้ามการ
33,000 43,000
อันนี้เท่าไหร่วะ
32,000ขอ2ไหน
อาการพอกันทั้งคู่เลย
แวน
หมื่น
แวน
หมื่น
แวน
5,000 จัว พี่มือเท่าไหร่
มือสี่
โอเคได้อยู่เมื่อคอมันตีไม่ได้ใช่ป่ะมันห้ามคอเกรดสูงเอาไป
ใช่
อืม
อ่ะงั้นไม่เสี่ยงแล้วแวนตีบัตหนึ่งบวกขี
ไม่ไอ้นี่นะ
ไม่33,000พี่ เย็ดเคพีจี ฮีนหนีแล้วฮีนแล้ว ไม่มีผ่านเลยพี่เราไปกาดเทอร์หน้าเนี่ย
เฮ้ย
มีสามใบ
ตีไม่ได้เลย
ถ้ากูต้อง
หนีเลยแล้วกันแวน ปล่อยเปล่า
เอาเกมหนึ่ง นะ
ปล่อยเปล่า
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้าเลยพี่วัดคีไอ้คี
ขี่พลัง
โอ้โหโอ้โห กาดได้กูไม่กาดไอ้สัส
อย่า
เหี้ยทิกเกอร์หมดกองแล้วมั้งเนี่ย
เขายือยู่ข้างล่างผมไป
ความเบียวนี่มันคืออะไรกัน
24 นาที
โอเคครับสำหรับเล่นไม่ได้รอบนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แหละแล้วกันนะครับมาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับมีอะไรพูดแล้ว